ก็มาถึงคลิปทดสอบกันนะครับ ผมก็ลองเอารถไปขับบนถนนที่เป็นทางขรุขระมีฝาท่อระบายน้ำนะครับ ก็ถือว่าจับยึดได้แน่นดีนะครับ ไม่หลุดไม่อะไร แล้วก็ส่วนระบบกันสั่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ตัว ตัวปกติที่ไม่มีกันสั่นมันจะสะเทือนขนาดไหนผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถือว่าตัวนี้ก็ โอเคเลยครับ น่าจะใช้ไปยาวๆเลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเจมส์จิมมี่เจมส์นะครับ วันนี้ผมมีไอเทมมาแนะนำอีกหนึ่งไอเทมนั่นก็คือ แขนจับโทรศัพท์ ยี่ห้อ MOTOWOLF รุ่น เอ็ม ดี แอล สองแปดสองเจ็ด นะครับ มาดูกันเลย พอเปิดมาในกล่องครับ ก็จะเจอตัวนี้ เป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือ คู่มือติดตั้ง แขนจับนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เป็นแบบสปริงครับ ถอดเร็ว ใส่เร็วถอดเร็วนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะมีระบบกันสั่นนะครับ กันสั่น เพราะว่ากันสั่นสะเทือนนะครับ ป้องกันกับความเสียหายของ ตัวกล้องนะฮะ สมมุติว่าเราใช้ iPhone จับเงี้ย เวลาใช้ไปนานๆนะครับ ตัวระบบกันสั่นของของกล้อง iPhone นะครับ มันจะเสียหายได้ ก็ถ้าเกิดมีตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ไม่มากก็น้อยครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวระบบกันสั่นของเขา จะเป็นแบบเป็นลูกยาง ไม่รู้ว่าใช้งานจะกันสั่นได้ดีแค่ไหนนะครับ ต้องลองใช้ดู เดี๋ยวผมลองใส่ดูว่าใส่ได้หรือเปล่า สิบสี่ Pro Max สามารถใส่ได้ เวลาถอดเข้าถอดออกก็ ถอดเข้าถอดออกได้ไวนะครับ ล็อกแน่นด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้ผมซื้อมาครับสำหรับยึดกับกระจกรถนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับ ยึดกับกระจกรถแล้วก็ยึดกับแฮนด์บาร์ครับ ยึดกับบาร์ แต่ผมซื้อแบบยึดกระจกรถมา ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกบิดตัวล็อกครับ กันขโมย เขาบอกว่าตัวนี้ใช้กันขโมยได้นะครับ ว่าจะต้องใช้ เจ้าตัวเนี้ยในการขันนะครับ ถึงจะหมุนได้ จะมีหกเหลี่ยมให้แล้วก็จะมี ตัวขันให้อีก ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นแขนจับครับ แขนจับ แขนจับครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะอลูมิเนียม แล้วก็จะมีนี่ครับสำหรับยึดยึดกับกระจกครับ สปริงอีกสองอันครับ น็อตแล้วก็แหวน ผมคิดว่าเราจะต้องประกอบสามตัวนี้เอาเข้าด้วยกันก่อนนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องประกอบตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่ เข้าด้วยกันก่อน วิธีประกอบนะก็คือ นี่นะครับ มันจะมีร่องใส่สปริงอยู่สองฝั่งเราใส่ ร่องสปริงเข้าไป นี่นะครับเราต้องอยู่ท่านี้ ใส่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะขันฟรีนะครับ เราจะต้องใช้ตัวเนี้ย ในการขัน ก็เสร็จแล้วเราจะได้อยู่ท่านี้ครับ นี่ก็สำหรับ ยึดกับ กระจกนะครับ แล้วเราก็สามารถปรับได้ตามใจชอบได้เลย หลังจากได้ท่าที่เราพอใจแล้วนะครับ คราวนี้ก็ขันล็อก ตัวล็อก ให้อยู่แน่นๆเลยนะครับ ไม่นานเสร็จ ตอนนี้เราก็วัดขนาดโทรศัพท์ที่เราใช้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ให้ไปสุดสุดขอบโทรศัพท์ครับ <coughs> แล้วก็ขัน ขันด้านหลัง โดยใช้ หกเหลี่ยมนะครับ ที่แถมมาให้ขันด้านหลังสีฟ้า ให้แน่นเลยนะครับ ก็จะจับโทรศัพท์ได้อย่างที่เห็นเลยครับ ก็มาถึงคลิปทดสอบกันนะครับ ผมก็ลองเอารถไปขับบนถนนที่เป็นทางขรุขระมีฝาท่อระบายน้ำนะครับ ก็ถือว่าจับยึดได้แน่นดีนะครับ ไม่หลุดไม่อะไร แล้วก็ส่วนระบบกันสั่นผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ตัว ตัวปกติที่ไม่มีกันสั่นมันจะสะเทือนขนาดไหนผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ถือว่าตัวนี้ก็ โอเคเลยครับ น่าจะใช้ไปยาวๆเลย ตัวนี้ผมว่าก็ค่อนข้างนิ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรถของผมด้วยหรือเปล่า เพราะว่ารถของผมเป็น automatic ครับ ถ้าเกิดเป็นพวกรถแบบ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือเครื่องใหญ่ๆ ไม่รู้ว่าจะสั่นหรือจะนิ่งขนาดไหน จบไปแล้วกับการรีวิวตัวยึดโทรศัพท์ MOTOWOLF รุ่น เอ็ม ดี แอล สองแปดสองเจ็ด ของ MOTOWOLF นะครับ หากใครสนใจสินค้าตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์เลยนะครับ ไปกดสั่งกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดผมมีอะไรจะมารีวิวอีก ฝาก กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ